สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ พาน้องเดินออกกำลังกาย เราจะแวะบ้านไหนดี อุ้ม ไปไปไปหาสาวอุ้ม อัพ อัพ ไปไป บ้านผู้สาวก็จะแมนหลุมหลายค่ะนี่ เป็นร่องน้ำค่ะ บ้านผู้สาวเป็นร่องน้ำ สาวอุ้มเป็นอะไร เล่นขี้ดินบ่อยบ่ ตาฟาง ไก่ตาฟางเลย สาวตาฟางค่ะ ดูนะคะ หากันแล้ว ทำไมไม่ไปโรงเรียน คิดถึงคิดถึง เออ มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่ ปลูกหญ้าแล้วแล้วเอ้ยอุ้ยเป็นยังจังสันขาใส่แม่ยังสัน โอ้ค่ะมีอ้อยกินด้วย ให้กินน้ำแน่เด้ออ้อยเจ้าคืองามแท้ วันนี้มาแวะ ฝากท้องกับสาวอุ้มบุญนะคะฮือคิดถึงกันคิดถึงกัน ดูนะคะเขาคิดถึงกันมากอ้อยไม่ยอมกินเลย ให้หนุ่มกินแล้ว เอินเอิน เฮ้ยเฮ้ย คิดถึงพี่เลิศกับคิดถึงพี่เลิศ มีทอง มีทองมาทักทายเลิศรักด้วย ส่วนคุณนายนอนอย่างเดียวนอนตากพัดลมกับคุณนาย นั่น ดูเตะ <laughs> เตะอ้อยทิ้งเลย หนุ่มจะกินอ้อยอยู่ลูก โอ้ นอนแล้ว นอนแล้ว นอนตับทับอ้อย จะนอนทับอ้อย ไม่ต้องกินหรอกบอกหนุ่ม อ้อยก็อ้อยหนู ขอกินบ้างพี่เลิศว่าขอกินบ้าง อือหือ คิดถึงกันใหญ่เลย สาวอุ้มไม่ได้ไปโรงเรียนสักครั้งนะคะ ไม่ใช่สองอาทิตย์แล้วบอกสาวอุ้มไม่ได้ไปโรงเรียน พ่อบอกว่าปลูกหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ปลูกหญ้าเสร็จพรุ่งนี้ก็จะพาสาวอุ้มไปโรงเรียน อ่าหนุ่มเลิศเอ้ยง่าตัวยาวเลยลูกจะเฮ็ดน้อง เพิ่นไหนกินอ้อยก็กินไปเป็นหยังนั่น เพิ่น จับนู่นจับนี่ ดู รักกันมาก ดูดู <laughs> เออนะคะ เด็กน้อยคิดถึงกัน มาถามสาวอุ้มพรุ่งนี้จะไปเรียนไหม ถ้าไปก็รอรอพี่เลิศด้วยเด้อพี่เลิศกว่าพ่อตื่นจะเก็บขยะเสร็จ อืม คัน มาบ้านผู้สาวมาสีเสาบ้านเขาคันมาก ถูถูไขไข รักกันรักกันรักกัน เอาเดินหนีแล้วพ่อ ดูไปแล้ว โอ้ยสร้างรักหนีสร้างรักหนี สนใจต้นไม้สนใจต้นไม้ไม่ยอมเล่นกับน้องอุ้มเลยสนใจต้นไม้แล้ว คันจะไปสีต้นไม้ ถอยเลยถอย ถอย เลิศ เออ สร้างสร้าง ถอยลูกถอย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 ไปหาสาวอุ้มไปไปไป ไปหาสาวอุ้มไป มามาหาสาวอุ้มมาเร็ว เร็ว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  อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้โนโนเป็นคนเอามาพี่เป็นคนแย่งค่ะนี่
ตอนนั้นสิ ตอนกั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 น อยู่กันหน่อยอยู่กันอยู่กันกับตัวเฮียนนะ
ดู หยอกกันใหญ่เลย
เอออยู่เส้นเส้นขอบต่างนี่ เส้นขอบต่างเพราะว่า
ดูนะคะ
มันจะเนี่ยเห็นเขาเลย เออเส้นเส้นเส้นต่างเจ้า
อุ้มบอกว่าเกาตรงนี้เกาตรงนี้ให้หน่อยคันเออพี่เลิศเกาให้หน่อย
เข้าหน้าต่างเจ้าบ้านเจ้า นี่จะเป็นตัว ไปตัว ไปไปไปเป็นตัว ไอ้ช่องร่มไหม
ของร่มหน่อยนะ
เออจะร่มหน่อยไหม
เอาว่ามันว่ามันไม่เห็นดอกคนนะ
จะได้มันยาวมันจะตัดแต่ก็จะตัดกันนะ
มันว่ามันบ่เห็น ว่าบ่เห็นดอกคนนะ มันเขียนว่าอยู่ในหัน
เลิศ ก็ยังเหรอ
เขียนไว้ ที่ว่าเทียบเทียบ
คิดฮอดกันเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนโดนแล้วละอันอุ้มบุญบ่ได้ไปโรงเรียนโดนแล้ว
เป็นบากมาตามเรื่องของเรื่อง ไปเขาเขาเล่นเขาไปดีนะขวดเงาพูดเลยนะ เออเขาว่าเป็นบากไปเงาพูดเลยนะแต่ว่าอะไร
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ
อันเนี้ยเดี๋ยว เงาพูดไปเลยนะ เป็นบากยานพยานพยานอะไรก็
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เสียที่ตายอยู่นาดากัน
ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทอง
อ๋อ
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ
ทางแต่ละทางมันคือกันนี่ละเธอบอกคือ โอ้ยละทางเขาบอกคนคนละทางนี่ละทาง
พับพับ
ทางเฮ็ดละเอียดมันพูดมันดีพูดอะไรของข่อย
จะหักหัวมัน
ดูดูคิดถึงกัน
ข่อยเริ่มไหนด้วยเลย
นี่หักหัว
ไม่ยอมให้พี่เลิศไปนะคะนี่
มัน
ขวงลำไว้ไม่ให้พี่เลิศไป
สร้างฉลาดคนละอย่างเลยคนก็เอาไปยังไงเลย
ฮะ
บางคนก็ว่ายังก็ไอ้โต ไอ้พวกมันเนี่ยบ่จะได้จะได้โกงบ่บ่บ่
แม่นบ่แม่น
บางคนนะ
นี่เด้ งานละเอียด
เออบางคนนะ มันมีมุมแบบนี้
หักมุมไว้บ่มี ตัวหน่อยที่ได้อยู่เด้
ธรรมชาติของเด็กนะคะก็อย่างนี้แหละ ห่างกันก็คิดถึงกัน
เพื่อว่าได้เทปูนยังข้างล่างเพื่อไปนอนหลังล่างมันนะ มันรักษา เออ อะไรน้ำน้ำหอนเขาก็ไปนอนข้างล่างได้
นี่ สีหน่อยสีหน่อยคิดถึงสีหน่อยเออสีหน่อยสีหน่อยคิดถึงสีหน่อยเออคันมากตรงนี้เกาให้หนูหน่อยพี่เลิศเกาให้หนูหน่อย
เออมันก็หูขึ้นเลยว่า
เออเกาให้หนูหน่อยพี่เลิศเกาให้หนูหน่อย
ตัวห้อธรรมดาเนาะ
หนูคันตรงที่หัว
ห้อธรรมดา
บอกพี่เลิศ
เดี๋ยวก็บ่ให้อยู่
เกาหัวให้นะคะ
ที่คือเจ้าก็ได้คอยจองให้ จองใส่ข้างล่าง เพราะว่าเกี่ยวกับมีไม่คำยันไว้ เวลา
ขอบขอบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตามที่กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ช่องน้องเลิศนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ